ค่ำคืนนี้นะครับ เรามาชมนะครับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับนะ โอ้โหนะครับ สีสวยไหมครับ พี่น้อง บริษัทท็อปซิลินะครับนะเราแบบโอ้โหวิ่งสวยนะครับ ไม่มีใครเหมือนนะครับ แล้วไม่เหมือนใครนะครับนะ นี่ครับเป็นรถนำเข้าจากประเทศจีนนะครับนะ วิ่งแบบไม่ต้องจอดชาร์จเลยนะครับนะพี่น้องนะ โอ้โหสุดยอดไหมครับเนี่ย นะมีหลากหลายมี7สีด้วยกันนะครับ วันนี้มาโชว์แค่4สีนะครับนะ นี่ก็สีแบบสวยบริสุทธิ์นะครับ แต่ละสีนะครับนะเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้โหบรรยากาศเย็นตอนเย็นนี่ดีมากเลย เย็นชุ่มฉ่ำ นะ เย็นดีนะครับนะโอ้โหอากาศเย็นๆ ครับมีสีโกนะครับ นะโกนะครับสีทองนะครับนะ โอ้โห ครับ นี่ก็เป็นนะครับนะ ศูนย์นะครับ ศูนย์ต้นแบบของ BOMA ICS เรานะครับนะเป็นศูนย์ต้นแบบนะครับนะ เป็น Innovative Technological นะครับ Solution บริษัทนะครับนะไอ ที่ใช้แพลตฟอร์ม iTS นะครับจำหน่ายในเรื่องของรถโบมานะครับให้กับสมาชิกนะครับในราคาที่ นะ ถูกกว่าท้องตลาดว่างั้นนะครับนะ แล้วประหยัด ทั้งมีประโยชน์ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้นะครับนะเรามีแต่ความสุขมีแต่ความสุข ครับโอ้โห นะครับ นะครับเดินไปนี่ครับตรงนี้ เป็นทางที่จะเข้าไปงาน The Champion นะครับ พิธีประดับเข็มเกียรติยศหรือเกียรติคุณผู้ประสบความสำเร็จ Millionaire Castle Millionaire Club นะครับ ครับ ไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็เข้าไปชมงานกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างน้ำจิ้มนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกคน